สวัสดีครับ วันที่ 3 ตุลาคม 2568 วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกวันที่ต้องจับตาสถานการณ์กันเป็นพิเศษทั่วประเทศไทยเลยนะครับ เพราะว่าข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุเนี่ยเขาเตือนเรื่องฝนตกหนัก แล้วก็ความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่เลย เอาละครับ เรามาเจาะลึกสถานการณ์ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า คำถามแรกเลยที่เชื่อว่าอยู่ในใจของหลาย ๆ คนตอนนี้ก็คือ เอ๊ะ แล้วสรุปวันนี้เนี่ยเราจะเจอฝนตกหนักกันหรือเปล่า ตอบกันตรงนี้เลยนะครับว่า ใช่เลยครับ วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายทั่วเลย แล้วก็มีความเสี่ยงสูงด้วยที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน โดยเฉพาะในพื้นที่ลุ่มต่ำๆนะครับ แล้วสถานการณ์ในแต่ละภาคเป็นยังไงบ้าง เราไปดูภาพรวมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมทั่วประเทศกันก่อน จะเห็นได้เลยนะครับว่าสถานการณ์ฝนในวันนี้เนี่ยครอบคลุมพื้นที่เป็นวงกว้างจริง ๆ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ภาคเหนือกันก่อนเลย
สำหรับภาคเหนือนะครับวันนี้บรรยากาศจะดูอึมครึมหน่อย มีเมฆเป็นส่วนมาก แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไปเลย แต่จุดที่ต้องระวังกันเป็นพิเศษเลยก็คือช่วงบ่ายไปจนถึงเย็นๆค่ำๆนะครับซึ่งเป็นช่วงที่มีโอกาสจะเจอฝนตกหนักได้มากที่สุด ใครที่วางแผนจะเดินทางในช่วงเวลานั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับ
ไปกันต่อที่ภาคอีสานนะครับ สถานการณ์ตัวน่าเป็นห่วงไม่แพ้กันเลย
ทางภาคอีสานก็จะคล้ายๆกันครับ คือมีฝนฟ้าคะนองเป็นวงกว้าง แล้วก็มีฝนตกหนักในบางแห่ง โดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันเลยสำหรับภาคอีสานก็คือคำเตือนเรื่องน้ำท่วมฉับพลันครับ ซึ่งเป็นความเสี่ยงโดยตรงเลยสำหรับพื้นที่ราบลุ่ม
ขยับมาที่ภาคกลางกันบ้างครับ ซึ่งแน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญก็ต้องรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลด้วย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต้องจับตากันเป็นพิเศษเลย เพราะมีประชากรอยู่กันหนาแน่นมากครับ และนี่คือตัวเลขที่น่าจะสำคัญที่สุดสำหรับคนกรุงเทพและปริมณฑลในวันนี้เลยครับ 70%ครับ นั่นคือโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองครอบคลุมพื้นที่เลยทีเดียว
ใช่แล้วครับ นอกจากโอกาสเจอฝนที่สูงถึง 70%แล้วเนี่ย ในบางพื้นที่อาจจะได้มาแค่ฝนธรรมดานะครับ แต่อาจจะเจอฝนที่เรียกว่าตกหนักมากเป็นพิเศษเลย ส่วนสภาพอากาศก็จะค่อนข้างร้อนอบอ้าวหน่อย อุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะถึง 35 องศาเซลเซียสได้เลย ประกอบกับมีลมพัดมาด้วยครับ
ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดเลย
ภาคตะวันออกก็มีแนวโน้มเจอฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ฝนตกหนักได้เช่นกันนะครับ โดยเฉพาะเลยนะ จังหวัดที่อยู่ติดชายฝั่งทะเลเนี่ยไล่มาเลยครับ ตั้งแต่ฉะเชิงเทราชลบุรี ระยองไปจนถึงจันทบุรี แล้วก็ตราด กลุ่มนี้คือพื้นที่ที่ต้องจับตาเป็นพิเศษเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงภูมิภาคสุดท้าย นั่นก็คือภาคใต้ของเรานั่นเอง ซึ่งภาคใต้ก็จะมีความพิเศษหน่อยนะครับ เพราะว่ามีชายฝั่งทะเลถึง 2 ด้าน ทำให้สภาพอากาศอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย
สำหรับภาพรวมของภาคใต้เนี่ยโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองก็อยู่ที่ประมาณ 60%ของพื้นที่ครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงทีเดียวเลย และพื้นที่ไหนล่ะที่มีความเสี่ยงมากที่สุด ไปดูกันครับ
จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ถ้าเป็นฝั่งอ่าวไทยเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่สุราษฎร์ธานี ยาวลงไปจนถึง 3 จังหวัดชายแดนใต้เลย ส่วนฝั่งอันดามันจะเน้นหนักไปที่โซนล่างหน่อยครับ อย่างเช่น กระบี่ ตรังแล้วก็สตูลครับ ทีนี้นอกเหนือเรื่องฝนบนบกแล้วนะครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็อันตรายไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคำเตือนพิเศษเกี่ยวกับสภาพคลื่นลมในทะเล และก็การเฝ้าระวังพายุครับ
สำหรับสภาพคลื่นลมในทะเลตอนนี้เนี่ยนะครับ ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็อ่าวไทย ดูเผินๆอาจจะสถานการณ์คล้ายๆกัน คือโดยทั่วไปคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตร แต่มันมีแต่ครับ
และแต่ที่ว่าก็คือประโยคนี้แหละครับที่เขาเตือนเอาไว้ว่า ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงกว่าปกติมาก นี่แหละครับคือจุดที่น่ากังวล สูงกว่าแค่ไหนกัน ตัวเลขนี้คือคำตอบครับ คลื่นสามารถสูงได้เกิน 2 เมตรเลยทีเดียว โอ้โห ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับเรือเล็ก นี่คือจุดที่ต้องย้ำเตือนกันเลยสำหรับผู้ที่จะทำกิจกรรมทางทะเลครับ แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นี้นะครับ นอกจากฝนฟ้าคะนองที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้เนี่ย ทางการยังคงจับตาสถานการณ์พายุที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้อย่างต่อเนื่องด้วยครับ
คือไทม์ไลน์ของสถานการณ์ตอนนี้มันจะซ้อนๆกันอยู่นิดนึงนะครับ ฝนที่เราเจอกันอยู่เนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังเป็นผลกระทบจากพายุลูกก่อนหน้า ในขณะเดียวกัน ตอนนี้เลยก็มีพายุลูกใหม่กำลังก่อตัวอยู่ในทะเลจีนใต้ และที่ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดเลยก็คือช่วงวันที่ 6 ถึง 7 ตุลาคมนี้ครับ ที่พายุแมตโมอาจจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงเลย
เมื่อเราทราบถึงความเสี่ยงทั้งหมดแล้วคำถามต่อไปก็คือ และเราจะเตรียมตัวและรับมือกันยังไงให้ปลอดภัยที่สุด มาดูคำแนะนำที่สำคัญแล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีกันเลยครับ นี่คือ 4 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยให้ทุกคนปลอดภัยครับจำง่ายๆเลยนะ 1 คือเตรียมพร้อม โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงให้ย้ายของขึ้นที่สูงไว้ก่อนเลย 2 คือหลีกเลี่ยงอย่าเสี่ยงขับรถลุยน้ำท่วมเด็ดขาด 3 คือระมัดระวัง โดยเฉพาะเรือเล็กที่ควรงดออกจากฝั่งในช่วงที่มีพายุฝน และข้อที่สำคัญที่สุดคือ รับฟังครับ คือต้องติดตามข่าวสารจากทางการอย่างต่อเนื่องเลย
สภาพอากาศกำลังเปลี่ยนแปลงนะครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ เราพร้อมรับมือแล้วหรือยัง การเตรียมพร้อมแล้วก็การติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด คือกุญแจสำคัญเลยนะครับ ที่จะช่วยให้เราทุกคนผ่านสถานการณ์นี้ไปได้อย่างปลอดภัย ยังไงก็ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ